สวัสดีครับ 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 ถุย ไม่ใช่ เออก็ ศูนย์จุดสิบสี่ ก็ออกแล้วนะครับ โอเค ก็อยากได้กันมานานแล้วไม่ใช่เหรอครับ ศูนย์จุดสิบสี่ เนี่ย เฮ้ย มี option ใหม่ตรง setting เข้ามาวะ เราไปเซิร์ฟก็ยังเล่นไม่ได้นะครับ โอเค เราไปดูการตั้งค่านั่นดีกว่า เราไปดูของที่เพิ่มเข้ามากัน บาย นี่ก็ยังเป็นเวอร์ชันทดลองนะครับ โอเค บิวหนึ่ง นี่นะครับ ผมจะเริ่มเลยนะครับ มันสามารถเก็บของใน game mode อะไรพวกนี้ได้ฮะ ปกติเลย อะไร เฮ้ย ผมนี่เออเลย โอเค ช่างมัน เราไม่ต้องสนใจตรงนั้น สนใจตรงนี้ นี่คืออะไร เอาไว้ปรุงยานะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดู เดี๋ยวนะ ใช้ได้สามครั้งนะครับ ไป ส่วนนี้ก็คือ item farm นะครับ นี่ก็จะเป็นกล่องกระดูกนะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง item farm เรามาดูมอนกันนะครับ monster ก็มีแค่ชนิดเดียวนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นพ่อมดนะครับ หรือจะเป็น มันชื่ออะไรวะ สปาวิสนะครับ อ๋อ ปิดมอนไว้นี่เอง นี่นะครับ หน้าตา เฮ้อ นี่นะครับ เอื้อแหลก เวลาโดนตีมันก็จะกินยานะครับ เกรียนสุดๆเลย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ผมไม่ชอบอะไรครับ ผมชอบแค่ตรงนี้ครับ ผมชอบแค่ตอนที่ใส่ฟักทองได้ครับ โอเค อ่ะ ถอดออก ไป แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ใส่ฟักทองแล้วชุดเกราะขึ้นไหม เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นมุมนี้เลย ไม่ขึ้นนะครับ ใส่ชุดเกราะ แน่ รอเลย รอเลย แล้วก็นี่ก็คือ slime block นะครับ ไป เสือกจัง นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ ส่วนนี้ก็คือ dispenser กับ dropper นะครับ นี่นะครับ มันจะยิงออกมา อ่าครับ ฝั่งนี้ก็จะยิงเหมือนกันครับ โดนนี่ อ๋อ สงสัยของจะหมด เอาธนูใส่เข้าไป ลูกธนูนะครับ อ่านะครับ ยิงมาแล้วฮะ และมันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ ผมจะทำแค่คร่าวๆนะครับ เอานี่ออกไปก่อน ใส่ไว้ฮะ อ๋อ นะครับ ยืนใกล้ๆเลยครับ ยืนใกล้ๆเลยครับ ยิงกันดูไป ผมรีวิวคนเดียวก็ลำบากเหมือนกันนะครับเนี่ย นอ ตาย ส่วนนี้ก็คือ คืออะไรวะ hopper ป่ะวะ เอิมแป๊บ อยู่นี่นี่หว่า โอเคครับ hopper ใช้ไง ใช้งี้ครับ อะไรเข้า เข้าท่อปุ๊บ มันก็จะส่งไปทางนี้ นี่นะครับ เข้าแล้ว ถึงผมจะรีวิวรีวิวไม่ละเอียดนะครับ แต่ว่าคุณเอาไปเล่นเองนะครับ คุณจะรู้ว่ามัน หนุกขนาดไหน ก็สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ